ไร่ ฟังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคุณปิติพงศ์พึ่งบุญณอยุธยาเมื่อวานนี้บอกนะครับท่านผู้ชมครับว่าแบ่งเกษตรกรชาวนาในเขตลุ่มเจ้าพระยา ยี่สิบสอง จังหวัดที่ประสบหาการปัญหาการปลูกข้าวนาปีจากภัยแล้งปัจจุบันเนี่ยเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็ที่พูดถึง
ก็คือเกษตรกรที่เริ่มปลูกข้าวไปแล้ว สามล้านสี่แสนสี่หมื่นไร่ คือปลูกไปก่อนที่กรมชลประทานจะประกาศชะลอการปลูกข้าวนาปีนะคะ
และในสามล้านสี่แสนไร่โดยประมาณเนี่ยจะมีกลุ่มเสี่ยงที่จะเสียหายเนี่ย แปดแสนห้าหมื่นไร่
ใช่ค่ะ
อันนี้กลุ่มสำคัญ
กลุ่มแรก
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เพิ่งปลูกข้าวหลังจากกรมชลประทานกรมประชากรมชลเนี่ยประกาศให้ชะลอการปลูกข้าว
มีอยู่สักประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ไร่นะคะ
อันนี้ประกาศให้ชะลอให้หยุดแล้วแต่ยังปลูกห้าแสนหกหมื่นไร่
แต่ยังไม่ได้หยุด ค่ะ
และกลุ่มที่สามอันนี้เชื่อฟังเพราะเห็นปัญหา
เป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้เริ่มการปลูกข้าวเลยนะคะมีอยู่ประมาณสัก สามแสนสี่หมื่นห้าล้านไร่อ่ะ สามล้านสี่แสนห้าหมื่นไร่ขออภัยค่ะ
นี่คือสามกลุ่ม
ค่ะ
แน่นอนครับกลุ่มแรกจะได้รับการดูแลเพราะปลูกไปแล้วก่อนที่ทางการจะประกาศให้ชะลอ
ค่ะ
พื้นที่เสี่ยง แปดแสนห้าหมื่นไร่ กลุ่มสองอันนี้ประกาศให้หยุดแล้วแต่ไม่หยุดปลูกต่อไป
ห้าแสนหกหมื่นไร่
และกลุ่มที่สามอันนี้ยังไม่ได้ปลูก สามจุดสี่ห้า ล้านไร่
ค่ะ
การแก้ปัญหาในเบื้องต้นสัปดาห์หน้ารัฐมนตรีเกษตรจะหารือกับกระทรวงการคลังและธกสมาตรการพักชำระเงินต้นกับดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรในฤดูการผลิตนี้ออกไปก่อนโดยเฉพาะที่มีหนี้กับธกสและยังไม่ได้เริ่มปลูกข้าว สามจุดสี่ห้า ล้านไร่กลุ่มนี้จะช่วยเรื่องพักชำระหนี้
ใช่
ทั้งเงินต้นกับดอกเบี้ยกลุ่ม สามจุดสี่ห้า ล้านไร่
ค่ะ
เนื่องจากขณะนี้ไม่มีรายได้จากการปลูกข้าว ขณะที่ให้มาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับชาวนาที่ยังไม่ได้ปลูกข้าวเช่นเดียวกัน อีกสองสัปดาห์น่าจะประกาศได้ กรณีข้อเรียกร้องขอชดเชยไร่ละ สามพันห้าร้อย ยังไม่ได้รับหนังสือเรียกร้องแต่ยืนยันว่า รัฐบาลนี้ไม่ยังไม่มีมาตรการชดเชยเงินช่วยเหลือ
เพราะว่าเกษตรกรยังไม่ได้รับความเสียหายจากการเลื่อนการปลูกข้าวนาปีนะคะ
ถ้าเราไปดูรายละเอียดนะครับทุกผู้ชมครับในส่วนของการขุดบ่อน้ำบาดาลซึ่งเป็นมาตรการจะช่วยอย่างน้อย แปดแสนห้าหมื่น ไร่ที่ปลูกข้าวไปแล้ว และมีความเสี่ยงสูงๆรัฐมนตรีทรัพยากรนะครับพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณเมื่อวานนี้บอกว่าบ่อบาดาลที่จะขุดใหม่ห้าร้อยบ่อ ปกติจะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันถ้าทำงานหนึ่งกะ แต่ในภาวะนี้จะให้ทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วจะใช้เวลาขุดเพียง สองถึงสาม วันหรือให้แล้วเสร็จ ใช้ได้ทันในเดือนกรกฎาคมนี้
ไม่งั้นก็ไม่มีประโยชน์นะคะ
ที่จะขุดถูกไหมฮะ
ใช่
นายกรัฐมนตรีสั่งการให้เน้นการจ้างงานในพื้นที่คาดว่าจะจ้างงานไม่น้อยกว่า สองพัน คน ห้าร้อย บ่อที่จะขุดใหม่ครอบคลุมไปถึงแผนที่ประธานคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการน้ำ ที่มีพลเอกฉัตรชัยสาริกระยะเป็นประธาน เสนอมาเรื่อง สองร้อยหกสิบเก้า บ่อ เงิน ห้าสิบเอ็ด ล้าน แล้วก็ยังห้าร้อยบ่อที่ขุดใหม่ซึ่งกรมชลเนี่ยจะเป็นผู้ชี้จุดที่เหมาะสม เมื่อรวมกับบ่ออีกสามร้อยแปดสิบบ่อซึ่งเป็นบ่อวิชาการของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่มีอยู่แล้วก็จะรวมเป็นทั้งหมดเนี่ย
แปดร้อยแปดสิบบ่อค่ะ
จะให้น้ำได้วันละ
สองแสนคิวต่อวัน
ซึ่งจะช่วยเกษตรกรในกลุ่มเสี่ยง
หนึ่งแสนถึงหนึ่งแสนสามหมื่นไร่นะคะ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ แปดแสนห้าหมื่นไร่
แปดแสนห้าหมื่นไร่ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงด้วย
เพราะฉะนั้นก็ยังมีจำนวนหนึ่งซึ่งยังเสี่ยงมากเนี่ยนะฮะ บาดาลที่จะเจาะให้ก็จะช่วยได้ประมาณสักแสนถึงแสนสามหมื่นไร่ถูกไหมน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น มาตรการเดี๋ยวต้องตามกันดูนะครับ ขณะที่